สวัสดีครับ Samurai Way หกสิบเก้า ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ผมคือซามูไรวิชาเกิน และวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่ไม่ได้เขียนลงในตำราประวัติศาสตร์ เรื่องราวของซามูไรที่ถูกขนานนามว่าปีศาจจากภายนอก แต่เป็นเทพเจ้าจากภายใน โอตานิโยชิกาสึ ครับชื่อของเขาอาจไม่คุ้นหูเท่ากับโอดะโนบุนางะ หรือโทคุกาวะอิเอยาสึ แต่วีรกรรมและความภักดีของเขา มันยิ่ง โง่กว่าคำว่ายิ่งใหญ่ครับ เรื่องราวนี้ถูกเล่าผ่านมุมมองของผม ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยได้เห็นเขาด้วยตาตัวเอง และสิ่งที่ผมจะเล่ามันอาจไม่ตรงกับประวัติศาสตร์ ที่พวกคุณเคยเรียนมา เพราะเรื่องราวนี้มันซับซ้อนกว่านั้นครับ เสียงลมพัดแผ่วเบา ผมจำได้ดี วันนั้นเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โคศกศูนย์หนึ่งคมหนึ่งที่เซกิงาฮาระ ผมเป็นเพียงนักรบ ปลายแถว ที่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ หัวใจผมเต้นแรงด้วยความกลัว ไม่ใช่เพราะศัตรู แต่เพราะสายตาของซามูไรปีศาจที่ยืนอยู่กลางทุ่ง สายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้ร่างกายของเขาจะถูกกัดกินด้วยโรคร้าย เขาโอตานิโยชิกาสึยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความหวาดกลัวของทุกคน เขาไม่ได้มาเพื่อชนะ เขาไม่ได้มาเพื่อตายอย่างเปล่าประโยชน์ แต่เขามาเพื่อโอน เป็นส่วนหนึ่งของจุดยุคสมัย และในวันทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุด ผมมองเห็นภาพในอดีตภาพที่ย้อนกลับไปในวันที่เขายังแข็งแกร่ง ในวันที่เขาคือวีรบุรุษที่แท้จริง ไม่ใช่ปีศาจในสายตาใคร แต่เป็นเทพเจ้าในสายตาของเพื่อนเขาคนหนึ่ง อิจิดะ มิตสึนาริ ผมจำได้ว่าในสมัยก่อน เรื่องราวของโยชิคัตสึถูกเล่าขานในวงกว้าง มันไม่เหมือนกับตอนนี้ที่ถูกกลืนหายไปในหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ เขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษตั้งแต่เด็กครับ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กคนนี้คืออัจฉริยะ แต่ความอัจฉริยะของเขา มันมาพร้อมกับบางสิ่งที่ประหลาด เขาถูกฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วง ไม่ใช่แค่กับคำอ่านใช้ดาบ แต่เป็นการฝึกจิตใจ ฝึกความอดทน เพื่อรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็น โรคร้ายที่รอวันกำเริบ คำพูดของอาจารย์เขา ผมได้ยินมาว่ามันเป็นโรคที่ทำให้ร่างกายเขาอ่อนแอลงเรื่อยๆ ผิวหนังซีดเผือด และในที่สุดก็จะกัดกินชีวิตของเขา เสียงถอนหายใจ แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อเลยนะครับ ในค่ายฝึกของโอดะโนบุนางะ ทุกคนต่างจับตาดูเขา ชายหนุ่มผู้เงียบอ่อนครึมที่ไม่เคยบ่นไม่เคยแสดงความเจ็บปวดให้ใครเห็น ในขณะที่คนอื่นๆกำลังหัวเราะและหยอกล้อกัน เขากลับนั่งอยู่คนเดียว สมาธิของเขามันจดจ่ออยู่กับการฝึกฝน ดาบของเขาคือส่วนหนึ่งของร่างกาย และความแม่นยำของเขามันเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ผมจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง นินจาจากตระกูลอิกะ พยายามแทรกซึมเข้ามาในค่าย ทุกคนกำลังวุ่นวาย ไม่มีใครสะ เพียงชั่วพริบตานินจาคนนั้นก็สิ้นชีพ มันเป็นเหมือนกับว่าเขาอ่านใจของนินจาคนนั้นได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออาการของโรคร้ายที่กำลังกัดกินประสาทสัมผัสของเขา ให้ทำงานไวเกินปกติ ซึ่งมันก็คือคำสาปของเขา แต่ในมุมมองของนักรบอย่างพวกเรา มันคือพรจากสวรรค์ต่างหาก แล้วเขาก็ได้พบกับอิชิดะมิตสึนาริ ผมในฐานะนักรบปลายแถวที่แอบชื่นชมพวกเขา ผมจำได้ว่าสองคนนี้เป็นเหมือนเงาของกันและกัน มิตสึนาริเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้า เฉลียวฉลาด เป็นผู้นำที่มุ่งมั่นในความยุติธรรม แต่ในมุมมองของบางคน เขาคือคนที่น่ารังเกียจ เพราะความตรงไปตรงมาของเขาไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ส่วนโยชิกัตสึเขาเป็นเหมือนดาบที่คมกริบที่ถูกควบคุมโดยมิตสึนาริ และมิตสึนาริก็เป็นเหมือนปลอกดาบที่เก็บซ่อนความคมนั้นไว้ ผมจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่มิตสึนาริพยายามจะให้โยชิกัตสึดื่มน้ำชาจากถ้วยเดียวกันกับเขา แต่โยชิกัตสึปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่ต้องการให้มิตสึนาริต้องแปดเปื้อนด้วยโรคร้ายของเขา เสียงถอนหายใจ ดามุยกะกับพูดว่า มิตสึนาริเขากลับพูดว่า อกว่าเรื่องผิวหนังที่น่ารังเกียจนี้ และเขาก็ดื่มน้ำชาจากถ้วยนั้น ในสายตาของคนอื่นๆ มันอาจดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในสายตาของผม มันคือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของความภักดีที่ไม่มีเงื่อนไข และมันคือจุดเริ่มต้นของแผนการที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ผมเคยได้ยินมาว่า นินจาจากตระกูลโคกะยังเงียบๆราวกับว่าเขาเป็นปีศาจที่คอยปกป้องมิตรของเขา แต่ไม่มีใครรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนั้น ร่างกายของเขากำลังส่งเสียงร้องเตือน และความเจ็บปวดนั้นกำลังเริ่มกัดกินเขาช้าๆ สงครามครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง หลังจากการจากไปของโตโยโทมิฮิเดโยชิ แผ่นดินญี่ปุ่นก็แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่สนับสนุนอิชิดะมิตสึนาริ และฝ่ายที่จงรักภักดีต่อโทกุกาวะอิเอยาสุ ผมจำได้ว่าในห้องประชุมมันเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ผู้คนต่างมีแผนการของตัวเอง มีเพียงมิตสึนาริเท่านั้นที่ยังคงเชื่อในอุดมการณ์ของเขา และโยชิคัตสึเขายังคงยืนอยู่ข้างๆมิตสึนาริ ราวกับเป็นเงา เสียงขบคิด แต่ผมก็แอบได้ยินมาว่าก่อนการประชุม โทกุกาวะอิเอยาสุได้ส่งนินจาชั้นยอด จากตระกูลโคกะ มาเจรจากับโยชิคัตสึและเสนอตำแหน่งที่สูงส่งให้เขา แต่โยชิคัตสึปฏิเสธอย่างไม่ลังเล และนินจาคนนั้นก็กลับไปอย่างว่างเปล่า ผมจำได้ว่ามิตสึนาริเคยถามเขาว่า เจ้าไม่มีแผนการของตัวเองเลยหรืออะโยชิคัตสึตอบกลับไปว่า แผนการของข้าคือการทำตามแผนการของท่านคำพูดนั้นมันก้องอยู่ในใจผมจนถึงทุกวันนี้สำหรับคนภายนอกอาจมองว่าโยชิคัตสึเป็นแค่คนโง่ เป็นเครื่องมือ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาเป็นนักวางแผนที่ล้ำลึก เขารู้ดีว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะยืนหยัดเคียงข้างมิตรของเขา ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต และในอีกมุมหนึ่ง พวกนินจาจากตระกูลอิกะก็ถูกส่งเข้ามา โดยโอกาซากิจินไนที่ต้องการจะแทรกซึมเข้ามาสังหารมิตสึนาริ แต่ทุกครั้งที่พวกนินจาพยายามเข้ามา โยชิคัตสึก็สามารถที่จะรับรู้ได้ถึงอันตราย และจัดการกับพวกเขาได้หมด มันเป็นเพราะสัญชาตญาณของเขาที่ถูกขัดแก่ ลามาอย่างหนักเพื่อปกป้องมิตรของเขาจากภัยอันตรายที่มองไม่เห็น การต่อสู้ในสมรภูมิเซกิงาฮาระเริ่มต้นขึ้น ผมจำได้ว่ากองทัพของมิตสึนาริแม้จะดูเหมือนมีจำนวนมากกว่า แต่ภายในเนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ขุนพลบางคนเนี่ยมีสายตาที่เหม่อลอย บางคนก็เหมือนจะรอเวลาที่จะหันหลังให้กับเพื่อนร่วมรบ แต่กองทัพของโยชิคัตสึกลับแตกต่างออกไป แม้จะมีจำนวนน้อยกว่า แต่ทุกคนทุกคนในกองทัพของเขาต่อสู้ราวกับเป็นคน สิ้นเดียว ทุกคนรู้ดีว่าพวกเขากำลังต่อสู้เพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อเงิน ไม่ใช่เพื่ออำนาจ แต่เพื่อคนคนหนึ่งโยชิคัตสึยืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายของเขาอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด ผิวหนังของเขาซีดเผือด แต่ในสายตาของพวกเรา เขากลับดูเหมือนปีศาจที่ไร้เทียมทาน เขาไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง ทุกคนในกองทัพของเขา ทุกๆคนร่วมกันต่อสู้ ร่วมกันปกป้องเขา และใน เวลาเดียวกัน เขาก็ปกป้องพวกเรา ผมจำได้ว่านินจาหนักตระกูลโคกะ พยายามที่จะลอบเข้ามาสังหารโยชิคัตสึ แต่พวกเขากลับถูกล้อมด้วยกองทัพของเขาที่ต่อสู้ราวกับไม่มีความกลัว และนินจาเหล่านั้นก็ต้องล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว ผมจำได้ว่าโยชิคัตสึเคยพูดกับลูกน้องของเขาว่า ถ้าพวกเจ้าคิดว่าข้าคือปีศาจ ก็จงเป็นปีศาจของข้า และช่วยข้าปลุกระดมด้วยความจริงใจ และทุกคนทุกคนในกองทัพของเขา ก็ต่อสู้ราวกับว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณของเขา มันคือพลังของความภักดี พลังที่สามารถเอาชนะโรคร้าย และเอาชนะความกลัวได้ แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนคาดไม่ถึง โคบายาคาวะฮิเดอากิ ขุนพลที่มิตสึนาริไว้วางใจ กลับหันหลังให้ และโจมตีกองทัพของพวกเราจากด้านหลัง ผมในฐานะนักรบปลายแถว รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง ความหวังสุดท้ายของเรากำลังจะดับลง เสียงเศร้าสร้อย ผมจำได้ว่ามิตสึนาริวิ่งมาหาโยชิกัตสึ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาพูดว่า โยช อิกัตสึ ข้าขอโทษ ข้า ข้าทำให้เจ้าต้องมาตาย และโยชิกัตสึที่ร่างกายสั่นเทา แต่ใบหน้ายังคงนิ่งเฉย เขาตอบกลับไปว่า ท่านไม่ได้ทำให้ข้าต้องมาตาย ท่านเพียงแค่เปิดโอกาสให้ข้าได้ทำสิ่งที่ข้าต้องทำ คำพูดนั้นมันคือการปลอบใจที่เจ็บปวดที่สุดที่ผมเคยได้ยินมา ในเวลานั้นผมมองเห็นภาพสะท้อนในสายตาของโยชิกัตสึ เขาไม่ได้เสียใจ เขาไม่ได้โกรธ ข้าเพียงแค่ยอมรับชะตากรรมของเขาและสิ่งที่เขาทำ เขาทำเพื่อมิตสึนาริ เพื่อให้มิตสึนาริได้หนี เพื่อให้เขาได้มีชีวิตต่อไป และในอีกมุมหนึ่งนินจาจากตระกูลโคกะที่แอบซ่อนตัวมานาน ก็พยายามที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อเข้ามาสังหารมิตสึนาริ แต่พวกเขากลับถูกกำจัดอย่างรวดเร็วและไร้เสียงโดยซามูไรผู้อีกต่อไป แต่มันคือพลังของวิญญาณที่ปกป้อง และต่อสู้จนถึงลมหายใจสุดท้าย แล้วเขาก็รู้ว่าไม่มีทางรอดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงแล้ว กองทัพของเขาแตกพ่าย มิตสึนาริหนีรอดไป และเขาโอตานิโยชิกัตสึก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ผมจำได้ว่ามีทหารคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเขา ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาพูดว่าท่านแม่ทัพ ท่านต้องหนี พวกเราจะต้านเอาไว้เอง แต่โยชิกัตสึกลับส่ายหัว และพูดว่าไม่จำเป็น หน้าที่ของข้าได้จบลงแล้ว เสียงสะอื้นเขาไม่ได้พูดด้วยความอ่อนแอ แต่ด้วยความภาคภูมิใจ เขาได้ทำสิ่งที่เขาต้องทำ ปกป้องเพื่อนของเขา และเขาก็หันไปพูดกับทหารคนนั้น ถ้าเจ้าภักดีต่อข้า จงเอาศีรษะของข้าไปซะ อย่าให้พวกมันได้พบคำสั่งนั้น มันทำให้ทหารคนนั้นต้องน้ำตาไหล แต่เขาก็รู้ดีว่ามันคือคำสั่งสุดท้ายของนาย และมันคือการแสดงความภักดีครั้งสุดท้ายและในขณะเดียวกัน นินจาจากตระกูลโคกะ ก็พยายามที่จะเข้ามาในช่วงเวลาสุดท้ายของเขา พวกเขาต้องการให้โยชิกัตสึทรยศต่อมิตสึนาริ เพื่อแลกกับการรักษาชีวิต แต่โยชิกัตสึไม่แม้แต่จะหันไปมอง เขาเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเอง แทนที่จะทรยศต่อมิตรของเขา มันคือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา การตัดสินใจที่ทำให้เขาไม่ได้เป็น หลังจากการจากไปของโยชิคัตสึ ความพ่ายแพ้ของกองทัพมิตสึนาริก็เป็นที่ประจักษ์ ผมและทหารที่เหลือรอดต่างก็ล่าถอย เราไม่ได้หนีแต่เรากำลังหลบหนีจากความจริง ความจริงที่ว่าเราสูญเสียผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไป ผมจำได้ว่าทหารที่ได้รับคำสั่งจากโยชิคัตสึ เขาแบกศีรษะของโยชิคัตสึหนีไปและซ่อนมันไว้ในที่ที่ไม่มีใครหาเจอ เพื่อไม่ให้เอ่ย เกียรติของโยชิคัตสึต้องตกเป็นของพวกโทกุกาวะ มันเป็นการแสดงความภักดีครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้ใดๆ เสียงลมพัดในเวลานั้น ผมมองไปรอบๆ เห็นทหารคนอื่นๆ ที่กำลังร้องไห้ พวกเขาไม่ได้เสียใจเพราะแพ้สงคราม แต่เสียใจที่ต้องสูญเสียผู้นำที่ไม่ได้เป็นแค่ผู้นำแต่เป็นเหมือนพี่ชาย เป็นเหมือนพ่อ เป็นเหมือนคนที่พวกเขาสามารถฝากชีวิตวิตไว้ได้ และในขณะนั้นเอง นินจาจากตระกูลโคกะก็เข้ามาในพื้นที่ พวกเขาพยายามที่จะตามหาศีรษะของโยชิคัตสึ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะค้นหาเท่าไหร่ พวกเขาก็หาไม่เจอ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าศีรษะของโยชิคัตสึไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้แล้ว แต่มันถูกปกป้องด้วยความภักดีของทหารที่ยินดีที่จะตาย เพื่อปกป้องเกียรติของนายของเขา เรื่องราวของโอตานิโยชิคัตสึมันไม่ได้จบลงที่ความตาย แต่ความตายของเขาเป็นเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความภักดีให้เติบโตในใจของพวกเราทุกคน หลายปีผ่านไป ผมในวัยชรานั่งมองดูใบเมเปิลที่ร่วงหล่นลงมา เรื่องราวของโยชิคัตก็ยังคงก้องอยู่ในหัวของผม ผมไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์จะเขียนถึงเขาว่าอย่างไร จะเขียนถึงความบกพร่องของร่างกายเขา หรือจะเขียนถึงความผิดพลาดในการตัดสินใจ แต่สำหรับผมและสำหรับทหารที่รอดชีวิตจากวันนั้น เราจะจดจำเขาในฐานะเทพเจ้า ในฐานะผู้ที่มอบทุกสิ่งต่าง ทุกอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนของเขา เสียงถอนหายใจผมเคยได้ยินมา ว่านินจาจากตระกูลอิกะ ที่เคยพยายามจะลอบสังหารมิตสึนาริ ได้ออกมาเปิดเผยความจริงหลังจากสงครามจบลง พวกเขาบอกว่าการลอบสังหารของพวกเขาล้มเหลวทุกครั้ง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะมีปีศาจที่มองไม่เห็นคอยปกป้องมิตสึนาริอยู่ ซึ่งพวกเขาก็เพิ่งมารู้ภายหลังว่า ปีศาจที่ว่าคือโอตานิโยชิคัตและพวกเขาก็ยอมรับในความสามารถของเขา แม้แต่ศัตรูยังต้องยอมรับ และในมุมมองของผม เขาไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อมิตสึนาริ แต่เขาต่อสู้เพื่อความเชื่อของเขา ความเชื่อที่ว่าความภักดีและศักดิ์ศรีมันคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของนักรบ ความตายของเขาก็เป็นการตอกย้ำความเชื่อนั้น ให้มันแข็งแกร่งขึ้น และกลายเป็นตำนาน เรื่องราวของเขาให้ลูกหลานฟัง เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความภักดีที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร ชีวิตของโอตานิโยชิคัตสึอาจจบลงด้วยความพ่ายแพ้ในสายตาของประวัติศาสตร์ แต่สำหรับผมและทุกคนที่เห็นเขาในวันนั้น เขาคือผู้ชนะ เขาชนะใจตัวเอง เขาชนะความกลัว และเขาชนะความตายด้วยการเลือกที่จะตายอย่างมีเกียรติ การกระทำของเขา มันไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเขา แต่มันสร้างตำนาน ตำนานของความภักดีและความกล้าหาญที่จะไม่มีวันจางหายไป และมันคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ผมได้รับจากเขา เสียงลมพัดเรื่องราวของเขาเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่า ความภักดีที่บริสุทธิ์มันสามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง และไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใด ความภักดีและเกียรติยศมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นเทพเจ้า ในสายตาของคนที่คุณรัก เสียงเงียบงัน หากคุณชอบเรื่องราว เอาในสไตล์ Samurai Way หกสิบเก้า แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ หรือถ้าคุณมีเรื่องราวซามูไรหรือนินจาคนไหนที่อยากให้เราเล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย เราพร้อมจะดำดิ่งลงไปค้นหาเรื่องราวที่หายไปในหน้าประวัติศาสตร์ มาเล่าให้คุณฟัง ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า